ก็ถึงเวลาครับ แต่ว่าตอนนี้มีผู้เฝ้าขุมถ่านให้ ทั้งหมาน้อยหมาใหญ่ เผาไปบ่ค่อยดีปานใดดอกครับ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นไม้ใหญ่ มันค่อยๆ เผาไป แต่ว่าควันก็ยัง เมื่อคืนครับ ฝนตก ผมก็เลยปิดฮูท้าย ลองเบิ่ง แล้วปิดแล้วควันมันดับครับ ผมก็เลยเปิดควันออกบาดนี้ นี่ก็เลยยังได้อยู่ ยังมีควันออกอยู่ ไฟยังติดอยู่ครับ ไป เดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดสวนหญ้าครับ ตามไปเบิ่ง นี่ครับ สวนหญ้า คือว่าหม่องนี้มันบ่ค่อยมีหญ้าปานใดนะครับ ผมก็เลยไปขุดเอากกหญ้าในแปลงนี่ล่ะ เพราะว่ามันหนา หนาแฮง ผมก็เลยเอาเสียมใหญ่ เสียมใหญ่นั่นนะครับ เสียมใหญ่ ขุด ขุดแล้วก็เหยียบ แล้วก็ถอนออก ให้มันย้ายออกแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันหนาแฮง เบิ่งนี่ครับ มันหนากัน มันบ่ได้เป็นกอนะครับ มันขึ้นทีละต้นสองต้นจั่งซี้นะครับ ผมก็เลยจับมาร่วมกัน เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเฮ็ดทางนี้นะครับ ให้มันแล้วไป ให้มันหนาเป็นหนาเดียวกันนะครับ เฮ็ดความยาวก็ประมาณไปฮอดพุ้นละครับ กกไม้เสา เสาตัวนั้น รัศมีก็น่าสิอยู่ประมาณสัก 7-8 เมตร กว้างก็น่าสิอยู่ประมาณสัก 5 เมตรนะ ให้มันเป็นแนวจั่งซี้นะครับ นี่ ให้มันเป็นแนวไปฮอดอันแนวเสียมใหญ่จั่งซี้นะครับ เพราะว่าหม่องนี้มันบ่มีหญ้า แต่ว่ารัศมีของน้ำมันออกมาฮอดสักพุ้นเนี่ยนะครับ นี่ยิ่งยาวเลยนี่ รัศมีของวงน้ำ เพราะว่าสปริงเกอร์ตัวนี้มันกระจาย มันสามารถปรับหัวได้นะครับ ปรับแรงดันน้ำได้ ก็เลยว่าสิลองเฮ็ดเบิ่ง บ่แม่นลองดอกครับ เฮ็ดเลย แล้วก็ผมก็สิเอาบักจกนี่ สับ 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 ให้มันเป็นข้อออกมาของไผของมันนะครับ นี่ ผมก็สับไว้แล้ว คือเลยลองสับเบิ่ง ว่าสิสับแนวไหน ก็เลยเออ ลองตรงนี้ ให้มันยาวมาเลย นี่ครับ ให้มันยาวมาฮอดนี่ ฮอดกกเสา ความยาวมันจะอยู่ส่ำนี้นะครับ จากผมยืนอยู่นี่ก็ประมาณ 7-8 เมตรนี่แหละครับ นี่ นี่ล็อกนี่ยาวมาเลย ให้มันเป็นแถว เวลาเกี่ยวมันก็สิมีทางย่างนะครับ เวลาเอาเครื่องตัดมันก็สิตัดง่าย เก็บง่าย เพราะว่าผู้เฒ่าลาวว่า เกี่ยวมันงามว่าซั่น ผมก็เลยว่างามจั่งใดมันก็ขึ้นคือเก่านะครับ ผมก็เลยบอกลาวว่าคันว่าเกี่ยวสั้นๆน่ะ นี่ครับ ผมสิให้เบิ่งเกี่ยวสั้นกับเกี่ยวยาว ในความคิดของผม เกี่ยวสั้นก็คือว่ามันขึ้นช้านะครับ นี่เบิ่งติล่ะครับ นี่ครับ นี่มันขึ้นช้าแม่นบ่ครับ อันนี้ผมเกี่ยวแบบว่า บ่เอาฮอดนี่นะครับ แต่ว่าผมขึ้นมาฮอดนี่ นี่มันจะมีฮอยตัดอยู่ ก็คือว่า ผมคิดว่าลำต้นมันมี ก็คือว่ามันเร่งผลิตการเจริญเติบโตของใบนะครับ คันว่าตัดเกือบ แล้วสิตัดอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือว่ามันยามขึ้นมันงามเหมือนว่า ผมก็เลยมาลองเบิ่งนะครับ นี่ อันนี้ผมทดลองลงเทื่อแรกนะครับ ตอนพายุมาฝนตก ผมก็เลยสับกอแยกออก แยกออก แยกออก แยกออกนี่ครับ ผมก็เลยย้ายออกมา มันก็เลยเป็นแนวนี้นะครับ อันนี้ผมลองผิดลองถูกเบิ่ง ออกมามันก็ยังพอได้อยู่ตัวนี้ ก็เลยไปเฮ็ดทางพุ้นเบิ่ง เพื่อมันสิได้ เพราะว่าตัวนี้ เพราะว่ากรมอุตุว่าพายุสิเข้า 3 มื้อ ก็เลยเฮ็ดเลยบัดนี้ ฝนมา บ่แม่นหน้าฝนดอก พายุเข้าซื่อๆ พายุฤดูร้อน ยังบ่ฮอดหน้าฝนอยู่ แต่ก็ดีครับ เพราะว่าผมสิได้มีเวลาเฮ็ด ถ้าเบิ่งถ่านไปนำ เฮ็ดไอ้นี่ไปนำนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเฮ็ดต่อก่อนเนาะครับ เท่านี้ก่อนครับ